สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชมสดวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ดวลฟิลิปปินส์สัปดาห์แรก ศึก ซีวีลีก 2023 เช็คช่องทางชมสดวอลเลย์บอลชายวันนี้เวลา 15 นาฬิกาถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นัดที่ 2 สัปดาห์แรกในศึก ซีวีลีก 2023 ร่วมเชียร์พร้อมกันวันนี้ การแข่งขันวอลเลย์บอลชายรายการวอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 สัปดาห์แรกณกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคม นัดที่ 2 ระหว่างทีมชาติไทย พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ลงทำการแข่งขันในวันนี้ 22 กรกฎาคม 2566 เวลา 15 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย เช็คช่องทางถ่ายทอดสดได้ที่นี่ ก่อนพบกันคู่นี้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ผลงานผ่านนัดแรกชนะเวียดนาม 3-0 เซต 25 23 28 26 และ 25 21 ส่วนทางด้านทีมชาติฟิลิปปินส์นัดแรกพ่ายเจ้าภาพอินโดนีเซีย 0-3 เซต 20 25 22 25 และ 19 25 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย รายการวอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 แข่งทั้งหมด 2 สัปดาห์ โดยโปรแกรมของทีมชาติไทยทั้งหมดมีดังนี้ สัปดาห์แรกประเทศอินโดนีเซียวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 66 เวลา 15 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบไทย วันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม 66 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาที อินโดนีเซียพบไทย สัปดาห์ที่ 2 ประเทศฟิลิปปินส์ วันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 66 เวลา 18 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบไทย วันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม 66 เวลา 14 นาฬิกา ไทยพบเวียดนาม วันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม วันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม 66 เวลา 14 นาฬิกา ไทยพบอินโดนีเซีย แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถร่วมเชียร์และติดตามให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลชาย ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในการแข่งขัน ซีวีลีก 2023 วันนี้เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยได้ทางช่องวัน 31 หรือทางออนไลน์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ